ทำฉู่ฉี่ป๋า ใส่ป๋าหลิม ใส่ป๋าหลิม ไปผ่อหาป๋าเนื้ออ่อนบ่มี น้ำมันหน้อย ใส่หน้อย กะทิ น้ำตาลกรวด น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ น้ำป๋า บ่มีชูรสนะ น้ำตาลนี่ต้องสามอย่างนะ เครื่องก็ตำ ตำหอมแดง ตำกระเทียม ใส่เครื่องนะ ใส่เครื่อง อันถ้าเฮาทำป๋านี่มันจะมีขมิ้นนะ ขมิ้น จะไคร้เนาะ แล้วก็ใส่พริกเนี่ย 3 เม็ด ใส่ป๋าหลิม ซื้อป๋าหลิมมา ฉู่ฉี่ เฮาก็ใส่หัวป๋าก่อน ครับ เสร็จแล้วใส่ป๋าไป ผัดไป เฮาใส่กะทิทีหลังนะ กะทินี่ใส่ทีหลัง กะทิชาวเกาะเอานะ เพราะเฮาไฟอ่อนๆ เพราะว่าหัวป๋ามันจะบ่สุก พอเสร็จแล้วปุ๊บ น้ำมันขลุกขลิก เฮาก็ใส่ปรุงรสเลย ใส่น้ำปลา น้ำตาลกรวด น้ำตาลกรวดนะ น้ำตาลทราย เฮาต้องใส่สามอย่าง เพราะมันจะได้หวานแบบปลาแล่มเนาะ อันนี้น้ำตาลปี๊บ ใส่ไป เห็นไหม ใส่เสร็จปุ๊บ เสร็จแล้วเฮาจะใส่กะทิละนะ กะทิ กะทินะคะ นี่ เฮาชอบแบบน้ำ เอากิ๋นกับข้าวเนาะ บางคนเปิ้นทำแบบขลุกขลิก ฉู่ฉี่ อันนี้ตั้งใจ๋จะทำฉู่ฉี่ป๋าเนื้ออ่อน มันบ่มีเนาะ มันบ่มีป๋าเนื้ออ่อน มีแต่ป๋าช่อนหรือป๋าหลิม <laughs> ป๋าช่อนหรือป๋าหลิมนะคะ นี่ แล้วก็เฮาก็จะโรยด้วยใบมะกรูด เรียบร้อยจ้า เห็นไหม ฉู่ฉี่ป๋าช่อน หรือฉู่ฉี่ป๋าหลิม โอเคนะจ๊ะ แค่เนี้ย เฮาบ่ได้กิ๋นเผ็ด เฮาบ่ใส่ชูรส เฮาบ่ใส่กะปิ บ่ใส่หยังสักอย่าง โอเคนะ สีสันประมาณนี้นะ ใส่หัวกะทิไปหน่อยนึง บางคนก็ทำแบบน้ำแดงๆ เพราะกิ๋นเผ็ดไง แต่เฮาบ่ได้กิ๋นเผ็ดเนาะ เฮาก็ใส่พริกแค่ 2 เม็ด 3 เม็ดเท่านั้น